ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการแก้ไขเรื่องของไฟหน้าไม่ติดนะครับของ Nissan Almera คันนี้ครับ ไฟหรี่แล้วก็มีการตัดทิ้งนะฮะ การแก้ไขนะครับระบบไฟใหม่นะฮะ ไฟหน้าครับ โอเคไฟหน้าติดทั้งคู่แล้วนะฮะก็ทำการแก้ไขเรื่องของระบบไฟชุดคุมไฟนะฮะโอเค นี่นะฮะก็ทำการตั้งระดับไฟหน้าให้ด้วยนะฮะข้างขวาเมื่อกี้นะฮะ ไฟสูงครับโอเคนะฮะแล้วจะเป็นชุดไฟซีนอนนะฮะแล้วก็โปรเจคเตอร์นะฮะ นี่นะฮะ โอเคนะเรียบร้อยนะฮะ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่มีปัญหาเรื่องของหลอดไฟหน้าไม่ติดนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะฮะ 0991944289 ครับ
Said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Nissan Almera นะครับมาทำการแก้ไขเรื่องของไฟหน้านะครับเดี๋ยวทำการเช็คดูก่อนครับว่าตรงไหนติดบ้างไม่ติดบ้างก็ทำการแก้ไขตามหน้างานนะฮะขอไฟดีครับโอเคนะครับไฟวงแหวนขาดข้างหนึ่งนะ ไฟหน้าครับ โอเคนะครับไฟหน้าหายคู่หนึ่งเลยนะฮะ โอเคนะครับก็มีเรื่องของไฟวงแหวนแล้วก็นะครับไฟหน้านะครับหายไปคู่หนึ่งนะฮะ ไฟสูงครับ โอเคไม่ติดเลยนะฮะ ก็คือหายทางระบบนะฮะ โอเคนะฮะ ไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวขวาครับ โอเคนะครับตัดหมอกติดทั้งคู่นะฮะก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการแก้ไขเรื่องของไฟหน้านะฮะไม่ติดของนะครับNissan Almera คันนี้นะครับ